สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนแม่หมอไม่แน่ใจว่าแม่หมอเฉลยคำตอบไปหรือยังอะพอกลับไปดูคลิปแล้วเอ๊ะเราเราเฉลยคำตอบหรือยังเนาะทำไมเรา ลืมแน่ๆเลยปะเอาเป็นว่านะที่แม่หมอทายเอาไว้ที่จะแจกพระพิฆเนศไกวชิงช้าให้สำหรับแฟนเพจใน YouTube กับหนึ่งเหรียญให้สำหรับ ใน Facebook อะนะคะพระกุเบลล่าพระแม่ลักษมีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้แม่หมอจะไปส่งไว้เขาเรียกอะไรนะจับฉลากแล้วก็ได้รายชื่อใครที่ถูกรางวัลน่ะก็จะไปคอมเมนต์ไว้ใต้ ข้อความของเพื่อนๆที่ตอบมาถ้าใครเป็นผู้โชคดีก็ติดต่อแม่หมอใน ไลน์ นะคะ ไอ ดี แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า เฉลยก็คือว่า เอ่อ แม่หมอลงคลิป YouTube ครั้งแรกนะปีสองห้าหกหกคือวันที่เก้ามกราคมนะคะเพื่อนๆตอบมาถูกหลายคนมากนะเพราะฉะนั้นแม่หมอจะต้องมานั่งจับฉลากหรือเสี่ยงทายโดยการใช้เปิดไพ่ว่าใครเป็นผู้โชคดีนะคะให้เวลาแม่หมอหน่อยเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะเนาะก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะที่จะเฉลยคำตอบให้เพื่อนๆว่าใครได้นะคะก็ ให้กลับไปดูในข้อความนะคะใต้โพสต์เพื่อนๆว่ามีข้อความว่าคุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนี้จากแม่หมอนะเออแล้วก็ ทักกันมาเองแล้วกันนะใครได้ก็ทักมานะคะต้องเป็นพรุ่งนี้นะคะถึงจะเข้าไปคอมเมนต์ไว้วันนี้ไม่ได้คอมเมนต์นะจ๊ะวันนี้ยุ่งนะคะโอเควันนี้อยากทำ random ในลักษณะของ ทำให้เกี่ยวกับคนที่อยากรู้แน่ๆเลยว่า บางคนหายไปแล้วบางคนไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วจบกันจริงไปแล้วเนี่ยคนคนนั้นน่ะ เขายังแอบคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้เขามองคุณอย่างไงหรือว่าเขา จบอ่าเขา เลิกขาดไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแล้วหรือเปล่าเนาะแม่หมอจะทำให้เนาะคราวนี้ขอดู ไพ่ ใช้อันนี้ดีไหมเนี่ยใช้อันนี้ไหม นะหรือจะใช้อีกอันหนึ่งวะ เขารู้สึกยังไง แม่หมอว่าแม่หมอจะใช้เอออันนี้ก็ได้ อยากรู้ว่าคนที่คุณนึกถึงอะค่ะ อ่าเขาอะ คนที่เคยคุยเคยคบกันมาก่อนเนี่ยตอนเนี้ย คุณและเขาเนี่ย จบกันจริงแล้วหรือยังเนาะหรือว่าเขาอะต้องการที่จะจบกับคุณจริงแล้วหรือยังคิดยังไงกับคุณ วิ Six of Swords ถ้า Six of Swords มาใบแรกนะกับหัวอย่างเงี้ยเขาไปแล้วเขา มันเหมือนกับเขายังไม่ลืมอะเพื่อนอันนี้ต้องอ่านแบบไม่ได้อวยใครเลยนะ ประมาณว่าไม่ลืมนะความสัมพันธ์นี้คือหายไปแล้วนะหกสัปดาห์หกเดือนก็ไม่ลืมยังยังยัง move on ไม่สำเร็จถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้ move on ไม่สำเร็จดูสิ Temperance นะคะหัวตั้งหมายถึงว่าเขายังรอวันเวลาที่ได้เจอเพื่อนหรือปรับความเข้าใจกับเพื่อนๆอยู่เลยถ้า Temperance เกิดขึ้นคือแบบ ยังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์นี้เรื่องราวครั้งนี้มันยังจบไม่จริงนะ ใช่ อันนี้เราจะเปิดพลังงานไปเรื่อยๆไพ่เล่าเรื่องนะ ถึงแม้เขาบอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเพื่อนๆ Page of Wands ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารหรือไม่ทักมาไม่ใช่ว่าเรื่องราวครั้งเนี้ยมันจะจบลงนะเพราะเขาอาจจะเคยคิดจะไปเคยจะไปจริงๆแล้วแต่มันไม่สำเร็จเพราะว่าหกดาบกลับหัวแล้วเขาคิดยังไงอีกตอนเนี้ย Page of Swords คนคนนี้ไม่ติดต่อสื่อสารจริงด้วย ส่องแต่ไม่ให้เพื่อนๆรู้นะว่าส่องไม่มี action ใดๆทั้งสิ้นเงียบสนิททำเป็นเหมือนไม่สนใจเพื่อนๆเลยจนเพื่อนคิดว่าเขาไปแล้วล่ะเขาไม่สนใจแล้วล่ะเขาน่าจะ move on ได้เขาก็น่าจะไม่รักไม่ชอบเราอีกแล้วอะ เนี่ย Hanged Man กลับหัวแต่ใครบอกอะคนคนนี้นะ Hanged Man กลับหัวมันเหมือนกับ มีบางอย่างที่เดี๋ยวแม่หมอจะขอขยาย Hanged Man กลับหัวหน่อยคืออะไรเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไง ไม่จบอ่ะเพื่อนอ่ะให้ดู ให้ดูนะตอนแรกสงสัย Hanged Man กลับหัวคืออะไร เหมือนกับเขาตื่นพอเขาตื่นหรือว่าปกติเขาน่าจะคิดมากหาทางออกไม่เจอเนาะถ้า Hanged Man แบบนี้คือห้อยหัวหาทางออกไม่เจอแต่ถ้ากลับหัวนี่คือเหมือนตื่นแล้วอะตื่นในลักษณะที่แบบจบเหรอ Death ออกกลับหัวจบยังไงก่อนถ้า Death กลับหัวคือความสัมพันธ์เนี้ยคือตรงตรงประเด็นเลยถ้าเกิดถามว่าจบลงจริงแล้วหรือยังไม่จบค่ะมันไม่จบอะนะถ้าแต่ว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมเพราะนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกคนเพราะนั้นอย่าไปไปอินหรือว่าไปซีเรียสจนเกินไปว่าอุ๊ยจริงเหรอจะกลับมาคือบางคนแบบดูแบบไม่ได้เพลิดเพลินอย่างเดียวอ่ะยึดเป็นตัวเราเองแล้วเดี๋ยวมันทุกข์ไงเพื่อนนะมันจะทุกข์อะสิอืมถ้าเกิดใครที่ต้องการเช็คพลังงานว่าโอเคเราใช้เราเรากับเขายังไม่จบกันจริงหรือเปล่าเนี่ยแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะเนาะใครก็ตามที่จะดูดวงส่วนตัวนะให้แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ แอล โอ เอ็น หนึ่งสองหนึ่งห้า โอนจองวันนี้ได้คิวประมาณวันที่สี่เมษายนแล้วนะคะส่วนวันที่เก้าถึงสิบห้าเมษายนแม่หมอจะหยุดรับงานนะคะว่าจะไปพักผ่อนหน่อยอะเนาะแล้วก็ ใครที่ต้องการจะมาเรียนดูไพ่กับแม่หมอนะที่ว่าจะเปิดวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนเนี้ยค่ะนะคะก็ทักไลน์มานะคะมาจองที่กันไว้ได้ยังรับอยู่นะเพื่อนๆนะก็ บางคนก็ดูเพื่อพี่เป็นแนวทางเปิดเองอ่านเองหรือดูคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือว่าไปเป็นอาชีพได้เลยนะที่จะสอนเนี่ยนะคะโอเคนะคะมา แล้วก็สั่งซื้อสินค้าก็แอดไลน์มาเหมือนกันเขาคิดยังไงต่อเนี่ย เขาทำไมคิดอย่างนั้นนะคุณคิดว่าเขาว่าไม่คิดกับคุณไม่คิดถึงคุณแล้วอะแม่หมอมองว่ามันยังไม่จบเพราะว่า Hermit ก็กลับหัวไพ่ขึ้นมาปึกนึงอะไพ่ขึ้นมาปึกนึงเดี๋ยวอ่านให้ตามนี้เลยเขารู้สึกว่า เฮ้ยที่เราเงียบหายไปอะเดี๋ยวแม่หมอสวมวิญญาณเขาก็ได้นะถ้าถ้าสวมได้ที่เราเงียบหายไปอะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกไม่ใช่ว่าไม่เห็นเธอนะ บางทีก็ทำเหมือนจะไม่ส่องไม่ดูเธอหรอกแต่บางทีก็อดไม่ได้ แล้วเราพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ออกไปแล้วแหละแต่มันรู้สึกว่าทำไมเรายังรู้สึกว่ายังอยากเจอหน้าเธอยังอยากมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกับเธอแต่แม่หมอยังไม่เห็นความรู้สึกที่มันลึกซึ้งในฝั่งของเขานะเดี๋ยวเราต้องเปิดไปเรื่อยๆว่ามันมันเกิดขึ้นบ้างไหม เขาคิดว่าเขาอยู่คนเดียวได้ Hermit กลับหัว คนคนนี้ถ้าเงียบหายไม่พูดไม่คุยหรือว่าไม่ไม่สื่อสารไม่ลงสื่อโซเชียลใดๆเลยอ่ะเขาจะเริ่มอดทนไม่ไหวเหมือนกับคนจำศีลมายาวนานเนาะคนคนนี้ introvert ได้แล้วแบบ อยู่กับตัวเองได้อ่ะเป็นคนที่แบบสามารถที่จะใช้ชีวิตด้วยแบบสงบสงบของตัวเขาเองได้โดยที่แบบ ไม่ไม่ไม่พยายามทำอะไรก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออประหลาด แต่ว่าคนคนนี้จะเริ่มมาปรากฏตัวให้เพื่อนๆได้เห็นหลังจากเนี้ยประมาณสักไม่เกิน ถ้าเขาหายไปจากสื่อโซเชียลหรือว่าเพื่อนไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาเลย หรือว่าไม่ได้เห็นเลยอะไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวอะ ประมาณไม่เกินสองอาทิตย์สองเดือนนะมีโอกาสที่เขาจะลงสื่ออะไรบางอย่างว่าเฮ้ยมันจะมันเหมือนกับว่าเขาจะออกมาจากถ้ำแล้วอะแม่หมอเพื่อนจะได้เห็นเพราะเขารู้สึกว่าเขาไปฮิวตัวเองแล้ว เงียบหายไปแล้วแต่แบบแต่มันลืมไม่ลงอะ เขารู้สึกว่าวันที่เพื่อน ลดดาบลง Queen of Swords การที่เพื่อนตัดจบเขาหรือว่าการที่เพื่อนโกรธเขาไม่ให้อภัยเขาอะ ที่เขาเงียบหายไปเพราะเขาไม่อยาก คนคนนี้เผลอๆนะอาจจะพยายามไม่ไม่สอดส่องดูไม่ส่องเพื่อนด้วย อืมพยายามจะไม่ส่องพยายามจะไม่สนใจไม่อยากรับรู้เรื่องราวของเพื่อน แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาเห็นเขารู้หรือว่ารู้แบบรู้เงียบๆพยายามไม่ดูนะพยายามไม่สนใจพยายามจะตัดพยายามจะ move on อะหกดาบคือพยายามจะไม่ดูสื่อโซเชียลใดๆเลย เดี๋ยวจะต้องยืนยันว่าสรุปแล้วดูหรือเปล่านะคะ พอวันเวลาผ่านไปนะห้าไม้เท้ากับหัวมันไม่มันไม่ได้ทะเลาะกันละมันไม่ได้พูดไม่ได้คุยจนถึงขั้นไม่ทะเลาะกันละบางคนหายไปยาวนานคือห้าหกเดือนเงียบหายไม่ได้คุยกันเลยห้าหกเดือนเงียบหาย เพื่อนก็เงียบ เพื่อนก็เงียบเพื่อนก็ไม่ได้ส่งข้อความอะไรแล้วเขาก็ไม่ take action ใดๆละหกเหรียญนะพลังงานมันเหมือนมันนิ่งเหมือนจบแล้วนะเนี่ยแม่หมอรู้สึกถึงพลังงานว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะจบจริงแต่ว่า Death กลับหัวมันไม่จบเพื่อนดูสิ คนคนนี้บล็อกใจพยายามไม่ดูเพื่อนพยายามแบบปิดกั้น พยายาม move on อะทำไมรู้สึกถึงพลังงานของคนที่อยาก move on เนาะแต่ว่าผ้าปิดตาเนี่ยไม่ได้เกาะอะไรไว้นะลมพัดมานะแม่หมอว่ามันก็ต้องมีกระพือให้เห็นบ้างอะแม่หมอว่าเขาอะพยายามบล็อกใจไม่ส่องดูเพื่อนๆนะพยายามใจแข็งเนี่ยคนคนนี้ พยายามไม่ส่องไม่สื่อสารไม่ทำอะไรเลยพยายามตัดด้วยเถอะแต่ Eight of Swords กลับหัว พยายามตัดพยายามไม่เห็นพยายามไม่ดูเออคนนี้พยายามจริงนะเนี่ยพยายามจะหักห้ามใจไม่สนใจเพื่อนๆอยากจะ move ไปให้ได้แล้วจริงๆอะแม่หมอจะซื่อสัตย์กับพลังงานที่มันออกมานะคะ แล้วก็ Page of Pentacles เพื่อนก็นิ่งเพื่อนก็ไม่สนใจเขาก็ไม่คิดจะขอโทษไม่คิดจะพูดอะไรให้มันดีหรือไม่คิดจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเขาเลยพลังงานของคนที่เด็กกว่าเพื่อนเข้ามาเขาไม่ทำอะไรเลยค่ะเขาไม่แม้แต่อยากจะถ้าเพื่อนไม่ทักเขาก็ไม่ทักไม่สื่อสารและไม่ทำเป็นไม่สนใจไม่ลงสื่อโซเชียลใดๆทั้งสิ้นเงียบสนิทแต่ขณะเดียวกันที่หายไป ไม่ได้มีความสุขอะ ตัวเขาเองพอไม่มีเพื่อนๆ ไม่ได้รับพลังงานจากเพื่อนๆ ไม่ได้รับการทักทายจากเพื่อนๆ เพื่อนไม่ได้ให้อะไรเขาอีกแล้วอะถามว่าเขามีความสุขไหมไม่นะ เดอะซันกับหัว ในวันที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเพื่อนๆ ชีวิตเขาก็ อยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่ไม่ได้มีพลังงานความสุขตรงนี้เลย เดอะซันกับหัว ไม่มีใครทะเลาะกับเขา ไม่มีใครที่ที่จะพยายามทำความไม่มีไม่มีใครแล้วที่จะพยายามทำเพื่อเขา เหมือนที่เพื่อนๆเคยทำ <laughs> เนี่ยมันเป็นพลังงานแบบนี้ คนหรือตัวเขาเองในอดีตไม่เคยพยายามทำอะไรเพื่อนๆเนาะ แล้วตอนนี้พลังงานคือเพื่อนก็ไม่ทำอะไรเพื่อเขาแล้วเหมือนกัน มันเป็นพลังงานของเจ็ดดาบเจ็ดไม้เท้ากับหัว คนคนนี้แม่หมอว่าเขาจะเริ่ม เริ่มแบบ ถ้าเขาเคยทำในสิ่งที่แบบปิดบังซ่อนเร้น ความรู้สึกหรือว่าไม่พูดหรือว่าหายไปหรือว่า ลึกลับทำให้เพื่อนๆไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะตอนนี้แม่หมอว่าเขาจะไม่ไม่พยายามที่จะปิดบังหรือว่าไม่คือมันเหมือนอึดอัดอะอึดอัดอึดอัดมาถึงจุดที่ว่าจะต้องปลดแล้วอะปลดระวาง ปลดอีโก้ปลด safe zone ของเขาคนคนนี้เหมือนจะกำลังจะออกมาจาก safe zone ที่เงียบๆของเขาซึ่งแบบพลังงานของเขาจืดชืดมากเลยเพื่อนเป็นพลังงานที่มันดูไม่มีความสุขเลยนะแม่หมอพูดอย่างนี้นะแล้วก็สี่เหรียญรู้สึก นึกถึงรู้สึกหวงแหนถามว่ายังยังรู้สึกไหมไพ่เอ่อ random ในวันนี้ต้องการถามว่าเขาต้องการจบความสัมพันธ์นี้จบจริงแล้วหรือยังหรือว่าเขายังคิดหรือรู้สึกอะไรกับเพื่อนไหมสี่เหรียญคือการยังหวงแหนนะยังเสียดายนะยังกอดเอาไว้แน่นๆอยู่เลยยังไม่อยากให้หลุดมือไปแล้วตอนนี้เขารู้สึกแล้วว่าเพื่อนไม่พยายามทำอะไรอ่ะมันนานพอที่จะให้เขารู้สึกว่าเพื่อนก็ไม่เอาเขาแล้วเหมือนกันเนี่ยเงียบเพื่อนก็เงียบเพื่อนก็นิ่งเพื่อนก็ไม่มีทีท่าเลยว่าจะทักเขามาบรรยากาศห้องแชทคือเงียบสนิทจนแบบ เขาแทบแบบถ้าเพื่อนไม่ถ้าเพื่อนแบบปิดเป็นส่วนตัวเขาก็ไม่เห็น ความเคลื่อนไหวจากเพื่อนๆเนาะแต่แม่หมอมองว่าเพื่อนๆน่าจะบางคนน่าจะเปิดสาธารณะปะบางโพสต์ปะแต่ว่าเขาเห็นเราแต่เขาพยายามไม่ดูปะอืมแล้วเพื่อนๆก็พยายามไม่สนใจหรือบางคนก็บล็อกกันนะแต่ว่าถ้าเกิดบล็อกอะโอ้โหมีโอกาสปิดบล็อกเออ ปลดบล็อกไม่ใช่ปิดบล็อก <laughs> โอ้โห เขาพังนะแม่หมอบอกเลยว่า เขาไม่มีความสุข ไม่มีการ take action อยู่ด้วยความแบบ สิ้นหวังความเสียใจเสียดายแต่ไม่ทำอะไรเพราะว่าตัวเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้ให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงตัวเขาเองก็เจ็บ สิบดาบคือพังนะเขาอะเขาเหงาเหงามาก เหงาแล้วรู้สึกว่าความสุขมันหายอะเขาคิดว่าไม่มีเพื่อนแล้วเขาจะอยู่ได้เห็นปะ โอ้โหไม่ไม่มีโอกาสคนคนนี้รู้สึกสูญเสียไปหมดเลยอะเฮ้ยทำไมพลังงานเป็นอย่างนี้วะสูญเสียโอกาสสูญเสีย สูญเสียตัวตน สูญเสียของมีค่า สูญเสียความสุข เนี่ย พังอ่ะ ไม่มีเพื่อนๆ เขารู้สึกยังไงหรอ วันที่ไม่มีเพื่อนอยู่ในชีวิตเขาคนคนนี้เป็นยังไงเนาะ random จะเป็นอย่างนี้แล้วกันนะคะ เออ เขาเป็นยังไงต่อคะ Justice กับหัว ไม่ได้รับโอกาส ไม่ได้ ไม่ได้แบบ ไม่มีความมั่นคงในใจ ไม่ <laughs> ทำไมไพ่กับหัวเยอะจังเลย ไม่ได้รับโอกาส ไม่มีความมั่นคงในใจ ไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไร ไม่ <laughs> ขึ้นมันไม่มีความพยายามอยากทำอะไรทั้งนั้น <laughs> เออ มันขึ้นอย่างเงี้ย มันขึ้นอย่างนี้เลย แปลกจังเลยไพ่ เอามา เอาล่วงมาสองใบ อะไรอะ โอ้โห เขานึกถึงวันเก่าๆ หกไม้เท้า นึกถึงวันที่เป็นเพื่อนเคยให้เขาทุกอย่าง นึกถึงวันที่เป็นเพื่อนเคยมีความลุ่มหลงเขาบางอย่าง เคยคลั่งรักเขามาก่อน รักมากๆ เพื่อนน่ะตามเขาตลอดเลยนะ Queen of Wands เนี่ย โอ้เพื่อนแบบเขาไม่เข้าหาเพื่อน เพื่อนเข้าหาเองอะ อ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ฉัน คือเพื่อนเหมือนคนที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ จริงใจ จริง จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองอะ คิดยังไงก็คือแสดงออกแบบนั้น รู้สึกยังไงก็พูดแบบนั้น ชอบก็ยังชอบอยู่ก็จะให้รู้ว่าแหละว่า เธอคือคนสำคัญของฉันเสมอ เมื่อก่อนนะ เนี่ย คือเพื่อนจะตามเขาตลอด จะตามเขากลับตลอด สำหรับบางคนแต่งงานไปแล้วเนี่ย เพื่อนจะเป็นฝ่ายง้อและฝ่ายตามเขากลับมาในความสัมพันธ์ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นแต่งงานหรือเป็นแค่คนคุย ยังไม่มีคอมมิตอ่ะ เขารู้สึกถึงวันที่เคยมีเพื่อน ในวันที่เพื่อนพยายามเพื่อเขา ในวันที่เพื่อนๆแบบ เธอไม่ทักฉันก็ทัก เดี๋ยวฉันทักไปหาเธอเอง อย่างเงี้ย เออ เป็นพลังงานที่แบบเพื่อนมีความพยายามในความสัมพันธ์นี้มาก แต่ตอนนี้เพื่อนไม่พยายามทำอะไรเพื่อเขาเลย เขาไม่มีอะไรเลยอะ ตอนนี้เขาว่างเปล่า แล้วเขาเหมือนสิ้นหวัง เขาไม่รู้สึก ไม่ ไม่มีความสุขอะไรใดๆเลยอะ Wheel of Fortune โชคชะตาอยาก เขาอยากให้โชคชะตานำ นำเพื่อนกลับมาเหรอ เดี๋ยวขอดูซิ เขาสิบดาบอะ เขาพังอะ รักทางไกลนะ มันมีเรื่องของการเวลาด้วยนะ รักที่ไม่ถูกที่ถูกทางถูกเวลาได้นะ มันเหมือนกับว่าด้วยระยะทางยิ่งห่างออกไป ยิ่งไม่ได้อยู่ใกล้กัน มันเลยรู้สึกว่าเพื่อนไม่ action ใดๆแล้วอะ อุ้ย แล้วเขาคิดยังไงต่อเนี่ย เขาคิดยังไงกับเพื่อนๆต่อ The World รักทางไกลเนาะ มีการเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างศาสนาได้ หรือคนที่อยู่แดนไกลได้นะเพื่อน จะเป็นคนไทยในต่างแดนหรือฝรั่ง เอ่อ คนที่ ที่ดีลกับเรา ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันอะ แต่เพื่อนเห็นไหม เพื่อนยังถือลูกโลก คนอื่นๆที่อยู่ในภายนอกเนี่ย เขาไม่ได้โฟกัส ก็อาจจะมีเพื่อนฝูงหรือคนที่คุยด้วย แต่คนที่อยู่ในรูปโลกเนี่ย มันมีผู้หญิงคนนึงนะ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ ที่เคยจับโลกนี้เอาไว้ หรือว่าเขานึกถึงวันเวลาเก่าๆที่ ที่อยากให้มีเพื่อนอยู่ในชีวิตและความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอะมันยังไม่จบอะแล้วคนคนนี้ Knight of Cup ใจเขายังไม่ไปไหนอะใจเขายังรู้สึกว่าอย่างน้อยๆมีเพื่อนเป็นกำลังใจหรือเป็นมีเพื่อนที่เป็นเหมือนมิตรภาพที่ดีๆหรือว่า มีเพื่อนดีกว่าไม่มีอะอืมเนี่ยในวันที่เอางี้แม่หมอจะใช้เลยนะว่าในวันที่เขาอะ ในวันที่คุณและเขาไม่ได้อยู่คุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอะเขาเป็นยังไงเนาะ ไม่ดีอะค่ะอาการไม่ค่อยดีเลยอยากคุยอะสามเหรียญคนคนนี้ทำงานหนักแล้วไปโฟกัสเรื่องการงานมากนะเอาเวลาทุกอย่างไปทุ่มเทให้กับการงานเพื่อจะได้มีไม่มีเวลาฟุ้งเขาไม่ได้มีความสุขเพราะว่าชีวิตเขามีแต่งานงานงานวันหนึ่งคือรูทีนมากอะรูทีนจนแบบหาความสุขไม่เจออะตอนนี้อะความพลังงานของเขาเหมือนคนที่แบบไม่ค่อย happy กับชีวิตอะแล้วเอาอย่างงี้เขาจะกลับมาไหมแม่หมอว่าเขาจะกลับมา เมื่อเขาพร้อมเนาะเขาจะกลับมาในวันที่เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับอะแต่ขอเคลียร์บางอย่างก่อนนะมันมีพลังงานของคนที่ที่ที่มีโอกาสจะได้เจออีกครั้งคือเลขสามอะ สามอาทิตย์เหรอสามเดือนอืมอย่างเงี้ยนะแล้วก็เขาเป็นเด็กกว่าเนาะแล้วก็มีโอกาสนะที่ที่คนคนนี้ยังไม่อยากจบหรอกแต่ยังไม่ไม่ไม่มีโอกาสเลยยังไม่พร้อมนะเวลาเนี้ย ขอดูการ take action ของเขาหน่อยสิจะกล้า take ไหมอ่ะจะกล้ากลับมาหรือเปล่า ห้าเหรียญคนคนนี้แบบเศร้ามากเสียดายเสียใจมากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่มีความสุขเลย <laughs> ตั้งแต่ The Sun กลับหัวตั้งแต่เขาไม่มีเพื่อนๆเขาไม่มีความสุขเลยอ่ะอืม ปะเพราะว่าตอนนี้จริงๆแล้วอะถ้าคนที่มาดู random ในวันนี้นะเขายังมีใจให้กับคุณนะเนี่ย แม่หมอตีสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเนาะครึ่งหนึ่งเนี่ยเขายังรู้สึกถึงคุณอยู่เป็นสองถ้วย อยากให้คุณกลับไปรักเขาไปง้อเขาไปใส่ใจเขาเหมือนเดิม อืมถ้าคุณไม่ได้พูดไม่ได้คุยแล้วอะเห็นปะเขาโคตรเบื่อเลยอะสี่ถ้วย งอนน้อยอกน้อยใจไม่มีแล้วหนึ่งถ้วยเนี้ยหนึ่งหนึ่งถ้วยที่เคยเรียก เธอวันนี้เป็นอะไรกินข้าวหรือยัง <laughs> เธอทำอะไรอยู่ไม่มีแล้วความสัมพันธ์ที่แบบที่เพื่อนคอยตามคอยให้คุณค่าเขาเคยคอยข้างรักเขาอะ อืมคอยแบบเขาไม่ส่งเขาเป็นคนนิ่งๆไม่ค่อยส่งข้อความไม่ค่อยคุยแต่พอพอเขาทำอะไรบางอย่างแล้วเพื่อนหายไปจากชีวิตเขาอะเนาะ มันเหมือนกับเขาหายอะเขาสูญเสียเขาสูญเสียความรู้สึกแบบนั้นแล้วอะแล้วคนอื่นๆที่มาทักทายเขาอาจจะไม่อาจจะมีมากกว่าแบบไม่ได้มีเพื่อนแค่คนเดียวอย่างเช่นเขาอาจจะมีกลุ่มเพื่อนหรือใครก็ตามคนคุยอื่นอะแต่ทักมาก็ไม่ใช่เป็นไม่ใช่คุณไงไม่ได้รู้สึกว่าต้องการไม่ได้รู้สึกว่าอยากคุยอะเบื่อไปหมดต้องการแค่ถ้วยหนึ่งที่เคยพยายามเพื่อเขาอะ เออแล้วตอนนี้ไม่พยายามแล้วอะคิดถึงคิดถึงมากอยากกลับเข้ามาแต่ไม่รู้จะทำยังไงอยากให้มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งแต่เขาก็ไม่ทักเพราะว่า ไม่รู้แหละมันจะเกิดอีโก้หรือเพราะว่าอะไรบางอย่างที่เขาไม่อยากไม่อยากที่จะทักมาเองหรือว่าสร้างวีรกรรมไว้เยอะเนาะ อยากเริ่มต้นใหม่ เอาเป็นว่าพลังงานวันนี้เขายังมีความรู้สึกกับคุณนะ เขายังไม่อยากจบกับคุณนะ อืม จำใจจบ จำใจห่างเนี่ย แม่หมอว่ามันจะมีการเริ่มต้นใหม่ แต่ต้องให้ให้เป็นฝั่งเขาที่ที่แบบต้องกล้าพยายามอ่ะ หรือว่าเขารอข้อความจากคุณ แต่แม่หมอก็ไม่แนะนำให้คุณเป็นฝ่ายทักนะ ถ้าคุณเป็นคนที่พยายามมาเยอะแล้วอ่ะ มันเหนื่อย มันท้อ หรือว่าตัวคุณเองน่าจะมีความสุขความสบายใจไปแล้วอ่ะ ก็เป็นได้เนาะ คราวนี้อยากมาดูนิดนึงว่า เอ๊ะ แล้วหรือว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงอ่ะ พลังงานในฝั่งคุณอ่ะ เขามองคุณยังไงเนี่ย เขามองคุณแบบนิ่งมากอ่ะ The Emperor เขามองคุณว่าคุณก็ไม่แคร์เขาไปแล้วอ่ะ คุณไปโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องความสำเร็จจริงๆด้วย Emperor อ่ะ ดูดิ Strength คุณก็ไม่สนนะ คุณ คุณเอาเขาอยู่นะ เขาอะเก่ง เขาอะพลังงานเนี่ย เหมือนกับคุณ คุณ เขาเรียกอะไรวะ เหมือนตอนนี้คุณแบบมี อยู่ถือไพ่เหนือกว่ายังไงไม่รู้สิ เหมือนกับเขาเคยดื้อเคยดุนะ แต่คุณเอาเขาอยู่อะ แม่หมอว่าคุณเข้มแข็งคุณสตรอง แล้วคุณแบบ ไม่มีก็ได้แล้วอะ อารมณ์แบบนิ่งได้แล้วค่ะ แข็งแกร่งมาก แม่หมอว่าถ้าคุณนิ่งเงียบไปอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสที่คนคนนี้จะทักมาแบบเนียนๆอะ ไม่ ไม่น่าจบอะ แปดไม้เท้า เป็นความรักที่เข้าเข้าออกออกในความสัมพันธ์รักๆเลิกๆ บางคนหายไปถึงขนาดแปดเดือนยังกลับมาเจอหน้ากันแล้วมาคุยกันได้เลยนะ แต่แม่หมอไม่รู้ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนอะ จะกล้าทักมาเลยหรือว่าจะมาโผล่หน้าบ้านตีเนียนอะ แต่คุณก็นิ่งเลยนะ ในสายตาเขาคุณคือแบบเชิดมากอะ เชิดเลิศหยิ่งอะ เอาดิ ไม่ได้สนใจอะ จะ จะอยากมีฉันเธอก็ต้องพยายามอะไรอย่างนี้เลยอะ พลังงาน <laughs> เฮ้ยมันแม่หมอก็อยากเห็นพลังงานของคนคนนี้นะ ว่าคนที่เคยร้ายกาจมีอีโก้แรงๆ ทำร้ายเพื่อนเอาไว้อะ จะกล้าเข้ามาทำในรูปแบบที่แบบเพื่อนช็อกหรือเปล่าเนี่ย เขาคิดค่ะ เอาจริงๆนะคิดวางแผนมากอะ The Magician คิดวางแผนแล้วอยากจะทำ อยากจะทัก อยาก เพราะไม่อยากจบอะ หายไปก็จริงนะ แต่เหมือนพลังงานความรู้สึกเขายังไม่ลืมเพื่อนๆเลยอะ จริงๆนะ เพราะว่า เพราะว่าเพื่อนดูมีคุณค่าแล้วก็ดูดีมากในสายตาเขาณเวลาเนี้ย ในบรรดาสี่ถ้วยทั้งหมดอ่ะ มันไม่ ไม่ได้ ไม่ได้มีใครที่จะแบบ ที่จะตอบโจทย์ความรู้สึกเขาได้อยู่ไหนวะเนี่ย สี่ถ้วยอ่ะ ไม่มีใครที่จะตอบโจทย์เขาได้อ่ะ เพื่อนๆคือคนเดียวอ่ะ ที่มัน ที่เขาแบบ รอคอยอ่ะ ข้อความรอคอยการง้อเขาอ่ะ แต่มันเบื่อแล้วไง แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานของความน่าเบื่อที่เพื่อนๆบอกว่าไม่ไหวหรอก ทำมาเยอะละ พยายามชุบ พยายามอยู่ในความสัมพันธ์ พยายามเอาอกเอาใจละ แต่ตอนนี้พอเพื่อน เพื่อนบอกว่าถึงเวลาที่หนูจะต้องแข็งบ้างละ มันไม่ได้ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราแข็งเพราะว่าเราเล่นเกมนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าเราไม่แข็งอ่ะ ถ้าเราไม่ ไม่ทำแบบนี้เราจะรู้สึกว่า สงสารตัวเองอะเออมองเห็นตัวเองที่ต้องตามเขาบ่อยๆแล้วมันรู้สึกไม่ไม่ไม่รักเขาเรียกอะไรนะแบบ เหมือนแบบรักรักตัวเองน้อยจังหรือแบบให้ค่าตัวเองน้อยอะไรอย่างเงี้ยลดคุณค่าตัวเองเพื่อที่จะดึงเขากลับอะไรเงี้ยเพราะคุณมีความสุขมันเป็นการฝืนใจตัวคุณแล้วอะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่คุณยินดีที่จะดึงเขามาอยู่ในความสัมพันธ์เนาะแต่ตอนนี้ความรู้สึกคือมันไม่ได้ต้องการแบบนั้นคุณต้องการอยู่นิ่งๆเพื่อที่จะให้เขาแสดงออกถึงความรักความต้องการคุณบ้างแล้วอะถ้าคุณมองว่าถ้าเขาอยากมีเราเขาต้องพยายามพยายามเองพยายามจะกลับมาเองบ้างแล้วล่ะเขาต้องพยายามสิว่าตอนนี้เราไม่อยากทำอะไรแล้วอะเพราะเรากลับมารักตัวเองมากพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วอะคุณไม่พยายามทำอะไรเพื่อเขาแล้วอะจริงๆนะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้แม่หมอมาดึกแล้วก็อยากจะทำคลิปแรนดอมแบบนี้ให้ให้ละกันถามว่าจบไหมไม่จบอะจะจะตั้งหัวข้อ ก่อนแป๊บหนึ่งนะอ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็ ดูโฆษณาให้แม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ